แล้วก็หลายคนแล้วก็สปาร์เคิลจะ rerun ในตู้หน้าใช่ไหมแต่ตู้หลังรอบหลังเนาะ กับตัวละครอย่างหัวสปาร์เคิลจะ rerun มาหัวตู้แรกสปาร์เคิลตู้หลัง ส่วนตัวละครอย่างอะไรนะหยินชีผมจะทำที่ไม่ได้น้องที่เคาน์เตอร์ได้ ผมไม่ได้ดูข้อมูลอะไรเลยผมเลยพูดไม่ได้ในคลิปนี้ว่าน้องเก่งไหมกับหมอที่เป็นจิ้งจอกใช่ปะผมก็ไม่รู้ข้อมูลแต่ที่เขาคุยกันในข้อมูลเขาบอกว่าหมอจิ้งจอกอ่ะ เล่นทีมอาชนอน ซึ่งผมไม่น่าเปิดเพราะผมจะเก็บเพชรยาวเลยไปรอเปิด ในหัวบอลที่เราเปิดไฟ E6 กับอาชนอน E6 แล้วก็รูเหมือน E6 เนาะ แล้วก็ น้อง ชื่อว่าอะไรนะหยินชี่อะไรสักอย่างใช่ปะผมอ่านถูกปะหยินชี่ปะ ผมจำชื่อไม่ได้ผมอ่านผิดก็ได้หยินชื่อเป็นนักขอสู้หนึ่งนะทุกคน ผมลืมชื่อจริงนะเนี่ย มันเป็นสตาร์เรล อ๋อหยินชื่ออะไรหยินหลินหยินจื้อเฉย หยินหลินหยินจื้อเฉยหยินจื้อยังไงเนี่ย หยินหลินทุกคนต้องเป็นตัวละครเคาน์เตอร์คล้ายกับคาร่าแต่เป็นเทคนิคคือ ulti จะกดให้ตัวจังหวะใช่ไหมแล้วก็สวนไป แล้ว skill ก็TLE วะจะไม่ผิดตัวนั้นส่วนหมอยังไม่รู้ยังไม่ดูเลย ผมแค่รู้ไม่ดูแต่ดูนิดหน่อยอ่ะงงปะ ส่วนสปาร์เคิลผมให้ไปนั้นก่อนไปหัวก่อน หยินชื่อเฉยเฉยเลยหยินหลิน เหี่ยวเลย ก็ตัวละครอย่างหัวแล้วก็เนาะ สำหรับคนที่ไม่มีตัวฮิวอ่ะเกิดคนมีการังเกอร์มีลิงอะไรอย่างเงี้ยนาตาชาสามารถถ้าเกิดทุกคนเล่นทีมไฟการังเกอร์ไปแล้วหนึ่งใช่ไหมส่วนลิงไม่ได้ฮิวเทพขนาดนั้นแล้วถ้าเกิดคนไม่มีตัวฮิวเลยในทีมนะแนะนำเอาหัว ว่าหัวเป็นตัวละครหนึ่งทุกคนที่ mechanic อะกูมากเลยนะสำหรับผมอะคือ skill ไม่ได้ปกตินี่ก็ตีปกติใช่ไหมแต่ skill ไอ้เนี่ย คือต่อสู้อะฮิวฝ่ายเราแล้วก็พอมันจะมี3 stack ด้านล่างตัวหัวใช่ไหมจะไม่ผิดพรสวรรค์ตรงนี้ จะมี stack เป็นเวลา2 turn ใช่สองมี2อันนี้ไม่สามารถมี2อันตรงใต้ล่างของหัว แล้วพอเข้าสู่ turn ของตัวละครนั้นอ่ะมันจะฮิวแล้วก็ล้าง buff ให้1อันโกงมาก แล้วก็ตีหัวเป็นการฟื้นพลังงานเพิ่ม attack โกงมากคนบอกเลยว่าโคตรขี้โกง ส่วนเทคนิคก็ทำให้ศัตรูกลัวแล้วก็ ทำให้มีโอกาส 100% ที่ทำให้ศัตรูแบบทำให้ attack ลดลง 25% โกงมากเลยคน ก็เป็นตัวละครฮิวที่ผมว่าคุณมีทุกบ้านเพราะว่าน้องเป็นโกงมากจริงๆ เป็นเล่นในทุกทีมผมเล่นทุกทีมนะผมบอกไว้ก่อนเลย ต่อไปตัวละครอย่างสปาร์เคิลเนาะ เขาชอบอะไรเนี่ยอ๋อ เป็นตัวละครอย่างสปาร์เคิลเป็นตัวละครสายประสานที่โกงมากเหมือนกัน <coughs> คือหัวสำหรับคนที่มีฮิวทุกคนส่วนสปาร์เคิลสำหรับคนที่ขาด support แบบบวกแต้ม skill buff อัน buff damage คีใช่ไหมนะ buff buff damage คีเร่ง turn ให้เพื่อนได้พวกนี้จะดีมากสปาร์เคิลเนาะ ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่โกงมากทุกคนเนาะ สมองวันนี้ speed 162ฟื้นฟู124แล้วก็ใส่เป็นดีๆคนแดงๆแต่ damage คีผมไม่แรงมากเพราะว่าผมไม่ได้เล่นสาย damage คีมัน speed อย่างเดียว ไม่ควรเป็นดีๆทุกคนเนาะประมาณนี้ใช้ไม่ได้เสร็จเล่น action ดีดีสุดลองลงมาสำหรับผมเป็นอันนี้แอสตาสับเล่นทีมโมโนควอนตัม ผมว่าสองนี่ดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะก็มีอันนึงที่เป็นของ3ดาว ของรูปร่างซึ่งผมขายไปแล้วไม่ขายย่อยแล้วเจ๊ไปแล้ว ส่วนท้ายเนาะก็ ที่ทำได้ปกติเลย เมื่อสปาร์เกิลในการต่อสู้ทำให้แต้ม skill อะที่เราใช้เพิ่มมาอีก2แต้มคือดีมาก และเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้แต้ม skill ทำให้ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายเราใช้แต้ม skill ให้ฝ่ายเราทำ damage แรงขึ้น 56% กดมากอย่างอัพไม่สุดเลยนะ เมื่อคิวต่อสู้ดึง action เพิ่มมา 50% คือสมมติตัวละครพวกโบเนียอะไรเงี้ยจะดึงมาแล้วจะมาต่อตูดเลยใช่ไหมตัวโบเนียเลยแต่สปาร์เคิลจะดึงมาแค่ครึ่งเดียวคือจะไม่มาชิดตูดตัวละครที่แบบ ดึงขึ้นมานู่นเนาะจะไม่ชิดขนาดนั้นจะหายจะไปแค่ครึ่งเดียวประมาณนั้น ฮะแต่ผมไม่ได้ในเกมก็น่าจะมีภาพขึ้นให้แหละแต่ตอนที่ผมอธิบายน่าจะไม่ใส่ภาพที่เขียนใส่ ulti ก็ฟื้นแต้ม skill 4แต้มทุกคนเนาะแล้วก็ buff damage ให้เพื่อนอยู่ได้2 turn เทคนิคก็ใช้แล้วทุกศัตรูจะมองไม่เห็นเราคล้ายๆกับเทคนิคเซรีคือศัตรูจะไม่เห็นเราแล้วก็วิ่งหลบไปมาไม่ได้เลย แล้วก็เมื่อเข้าการต่อสู้ทำให้แบบเพิ่มแต้ม skill มาเพิ่มมาที3เนาะโกงมาก อันนี้ก็ตีปกติฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น10หน่วย ในฝ่ายเราไม่มีตัวละครทีมเรามีประเภทควอนตัมตามที่คน1-3ตัวให้สั่งประเภทควอนตัมฝ่ายเราจะเพิ่มขึ้นอันนี้ buff ควอนตัมเลย ในอนาคตถ้ามีตัวควอนตัมเก่งๆกว่าเซรีเก่งกว่าชิงชิวเก่งชิงชิวอะไรชิงฉุย เก่งกว่าชื่อว่าอะไรนะเจ ที่อยู่กับฝ่าย ไอ้จำชื่อไม่ได้อะชื่อว่าอะไรนะ เจชื่อว่าอะไรอะตุ๊กออกไปแล้วจำชื่อไม่ได้ลืมจริงอีกคนหนึ่ง ชื่ออะไรจริงจะดีมากถ้าเกิดมีตัวเก่งๆแบบ burst damage ควอนตัมอะไรเงี้ย อันนี้ก็อีกอันนึงก็คือ effect damage critical ที่เกิดจากการต่อสู้จะขยายเวลาจนเริ่ม ถัดไปถัดไปก็โกงมาก ปีกใส่เป็นซี speed ทั้งหมดเนาะประมาณนี้ส่วนเซก็เป็นอยู่กับเพื่อนที่เป็นควอนตัมก็แรงขึ้นเล่นเกิดทีมควอนตัมเนาะให้เราเอาชนะก็ได้ทุกคนไม่ได้แย่อะไร อิเล็กตรอนศูนย์ประมาณนี้ทุกคนมาเล่นกัน ก็จะลองในอันนี้ ผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมลองเอาทีมสเตย์มาเล่นไม่ผ่านคนยับยับจริงๆอ่ะสู้ไม่ได้เลย ไอเชนลอน ซิวี่ รุนเหมยรุนเหมยอะไรล่ะ <coughs> เบล่าแล้วก็สปาร์เคิล ถ้าผ่าน เหี่ยวเลยคน สื่อสารมาพูดง่ายอ่ะตายเลยอ่ะเป็นหายอ่ะหมดทีมเงี้ยออกออกคือออกแล้วออกเลย จะทีมใหม่อ่ะ ไม่เปลี่ยนเลย จะไหวหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะขอไว้ก่อน กูไม่ได้ใช้ไปทำอะไรล้างดีกว่า นี่คือคนที่มีในคนไม่ใช้เอาไปทำอะไรล้างมา พวกเบรกอะไรเงี้ยทำอะไรล้างอะไรเงี้ยเอามาเลยเพราะว่าผมต้องใช้ละ คนนี้มีคนไม่ได้ใช้เอาไปทำอะไรล้าง ไปบนทำอะไรล้างเนี่ย โยโบ โอ้ยอันนี้ดีกว่าเสียดายช่างมันช่างมันช่างมัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้ด้วยหายเรียบร้อยทีนี้ หมดทุกอย่างตีสดด้วยไหนมา ถ้าหมุนโก้น่าจะดีกว่าว่าเดี๋ยวช่างมัน มาดิ แรงด้วยอ้าวเริ่มติดเลย ถามจริงกูอะไรสวยขนาดนั้นน่ะ
本質は同じ。
หมดคำจะพูดจริงทุกคนจริง ไปอ่ะขวาก่อน ไป 60,000 เมื่อปัจจัยทุกเมื่อปัจจัยบัฟไม่บัฟเลยซ้ำดูทีมแบบ ตั้งแต่แรกอะไม่ให้มาใส่เลยเล่นยากแต่ช่างมันได้อยู่ 200,000 ลงขึ้นบัฟมาลงขึ้นมา MC ติดอยู่เหรอเดี๋ยวเทิร์นเดียวไม่ใช่เหรอ What the heck ไฟไหลไปก็ต้องคุยไป บัฟไป บัฟไปแท็กไปแท็กไฟ ไปปั๊บปั๊บปั๊บดาเมจคิริโคใช่ไหมไฟอะ แย่ผมสวยแล้วแหละ ใช่ไหมไฟบัฟไม่เปิดคิริโคนี่ โอ้ทำไม damage แรงขึ้นโอเค damage แรงขึ้นความสามารถแรงขึ้นโซเชียลเรชั่น damage ที่เกิดจากความสามารถสปาร์เกิล damage คิริโค คิริโคมันไฟไม่ได้ใช้แต่มันเล่นคืนก็ได้ใช่ไหมทุกคน
命はいずれ。
โอ้ยเหี่ยวเฉา มัน summon เพิ่มแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเรายิงไหว ไม่ต้องห่วงผมยังสบายดีอาติดต้าน 60% ไฟฟ้า ต้าน 60% ไฟฟ้าต้าน 60% ไฟฟ้า ตอนจริงปะเนี่ย ไฟฟ้าโอ้ย ต้านเยอะมากนะ ดูจะต้านกี่เปอร์ผมดูก่อนนะ ต้านเยอะมากเลยไม่ใช่เหรอมันติดอ่ะ 50 60% ไฟฟ้า 60% ไปเดียว เหี่ยวเฉาเหี่ยวเฉาเหี่ยวเฉา ไฟกลับมากลับมาให้คุมก่อนให้มา อันติหมด โอ้ ตามจริง หมดเอสคิวมันเลยเออ ไป ไหลไปเรื่อย ไหลไปเรื่อยไปไหลไปเรื่อยไปไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไปเรื่อยไฟไหลไปไหลไป
の価値
บัฟหนึ่งทีสปาร์เกิลดึงเทิร์น บัฟดามาจี บัฟแต้ม มีสกิลของเราไป เบรกก็ไหลต่อไป โอเค600,000แล้วแรงขึ้นได้ละ มีคิดดูทำนี่ มันเครื่องติดแล้วไฟเครื่องติดจัดไหลยาวๆจริงๆช่องท้ายต้องใส่เป็นลูกันด้วยทุกคนบัฟอีเฟกต์ไฟล้างแต่ผมไม่ได้ใส่ช่างมัน อีกคิวทำไม่ดี โคลาบสตาร์โต โอ้ยอ่ะคลิปนี้โคตรยาวเลยคลิปนี้ยาวชัวร์เลย กัมบัตเต ห้ามไฟธรรมดาเดี๋ยว อ๋อโดนควบคุม 60% ไป หนู60นะ
風に吹き落とされる。
ไม่ใช่เล่นนะ 60% เยอะนะ ไฟไป โมยาสคุเบรกไป ดิตี้เบรกใช่ไหมเราได้เทนฟรี โนชิได้เดบอกไป มิสเกตโคลาไปเป็นเวชั่นเพิ่มสปีดเพื่อนดีเป็นเวชั่น อีกคือทามินี อ๋อใช่ทีมฟูเนี่ย โอ้โหอะไรวะ3ทีติด หมดทีม มีสคือ อีกคือทามินีต่อโอเคไป โอ้โหสำหรับไป จะเบรกกันนะ หัวแรงจัดสะบัดจริง ตั้งทอนมาด้วยพี่แกเอาจริงแหละอ่ะเคาะไป
根は巡る。
อันติโอเคเพิ่มอันนี้ฟูเบอร์เลยผมว่าฟูเบอร์ละ
風に吹き落とされる。
ว่า2เทิร์นไฟฟ้าก็อยู่ได้สบายๆเพิ่งเข้าเทิร์น2เตะเราไปเลยเบรกไป เนื้อสคิวไปดิ ไป เนื้อสคิว ไป ติด ล้มฟรีด้วยไปดิมันไม่ได้ลุกอะบอกเลย ไฟผมจะไหลแล้วไหลไปเรื่อย ขาดบัฟไม่ฟูนะไม่ใช่บัฟของตัวเองด้วยซ้ำอะ ตกมาข้างล่างติดดอกไม้ไป อีกทีเดียวท้ายไปดิ สปาร์เกิลจริงๆอะถ้าเกิดผมไม่เล่นโรงเรียนแต่กี้นะผมจะดึงขึ้นมาต่อไปแต่ช่างมัน ผมบอดเล่นปล่อยบอดเล่นดีกว่า เข้ามาไม่เป็นไรน่าสงสารนะติดตอนนี้นะโอเคไม่กดกันไม่กดกัน เนื้อสคือ ไหลต่อไฟโอเคตามหมดละ อ่ะบอทเอบอทต้องบัฟมันบัฟละบัฟหมดอ่ะ ไม่สนนะบัฟหมดอ่ะบอท
風に吹き落とされ
โอ้พยักสามเนี่ย
答え見つけ
ถามจริง ทีมชนที่ผมเล่นอยู่นะคือมันต้องเป็นที่แบบ burst ตายไปเลยเว้ยไม่ให้มอนตีเลยต้อง burst ให้บอลมันตายแบบเดี้ยงไปเลยแต่ไฟพอรับได้ไงเพราะตัวละครมันแบบมันมีแบบให้พีทีมเนี้ยทีมไฟอ่ะ มันยังรับได้อยู่ ไป ไม่ให้ไม่เธออย่าเพิ่งหมดมาเล่นต่อไฟบอกไม่ให้ครับไม่ให้ครับ ไม่สิคือโอ้โหแต่ยังอึดอะมอนอะบอกเลย
本気は
โอ้โหแต้มสกิลล้นจัดอะ อีกทีทำไม่นี่ โนชิไนเด
答え見つけ
ไฟเล่นโคตรบ่อยเลยนะเล่นอย่างบ่อยอะ คราบสตาร์โต ไม่เข้าไป ไม่ได้แค่กล่องสองคนจริงๆได้แค่กล่องสองแล้ว ดีอีกแล้วโอเค
風に吹き落とされる。
เมื่ออันติเลย เสียงภาคไม่มีเพราะ บ่อยเกินโอเค
全てが燃え尽きるまで。
หมุนสกิลเลยดิ ไป ไฟดึงมาไม่ได้ดิสปาร์เคิลดึงมาโอเค หมุนสกิล ไปปาไป เออไม่เจ็บ ไม่เจ็บไปจบ สองกล่องผมก็ดีใจ เพราะว่านี่ไม่ใช่ทีมฟูลของ Wi-Fi ก็จะลืมนะเอาโอเคนี่มาสวย ทำอะไรนะโอเคสวยตะกี้ที่เอาขวาเลยนะเอาน้ำแข็งลบล้างไปแล้ว เอาเดี๋ยวภาพลบล้างสวัสดีปั๊บ แล้วก็เสียงเสีย ทางซ้ายมาแล้วกันไม่ได้ใช้สักอัน โอเคสวย ย้ายละย้ายฝ่ายแล้วไม่เล่นไปย้ายละยีทิ้งหมดเลยแล้วกัน เหี่ยวจริง โอเคยอมละไม่เอาละพอละเดี๋ยวพอ นักแต่งประวัติศาสตร์มา อ่ะเสือพาสองโอเคเอามาเลยเอาได้หมดเอามาเถอะ ลงทุนเห็นตัวเอ้ยได้เลยกดบ่อยเกินพอทุกคนเห็นหน้าจอผมไปก็ นั่นแหละทุกคนแค่นั้นแหละไม่แค่ไปสบาย สองหนึ่งชิ้นอ่ะเอามา โอเคอีกต้นเพิ่มอีกไฟรุ่นสี่มาได้นะ มาดิ100%ติดไหม 100%นะมาดิ แล้วก็ ย้อนสอง โอเคโอเค โอ้เอาแท็กเพิ่มขึ้นอีกจุดโอเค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 บอกเลยว่าร้องแน่เอง เองร้องแน่โดนทีเลยร้อง ขับขึ้นด้วยความโกรธ เราเล่นปิติสุขไม่ได้เล่นแล้วนี่หว่าคุณล้าง เป็นยังไม่ดีอะไม่เอา พอละ เล่น action มาดีกว่าค่าสตูดิโอแอคชั่นของโคตรดีกันบอกเลยทุกคน ทำไมล้างแรงขึ้นแล้วก็ เดี๋ยวเพิ่มขึ้นโอเค ก็เขียนทับสมการหนึ่งรอบก่อนดีทิ้งไปหาทำลายล้างก่อน นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ได้ถือว่าติดซัมแซมมาก็ได้ไม่มีปัญหา นี่เอาไป ไม่ได้ใช้แล้วก็หาที่มีทำลายล้างติดปัญญา ทำลายเพิ่มขึ้นสปอร์คูณต่อเนื่องมาก็ไม่ได้ใช้ก่อนเก็บไปได้แหละช่างมัน ซัพพอร์ตไป ที่เหลือทับเป็นไอ้พวกนี้แล้วกัน ดอทเหรอ นี่ไม่ได้ใช้ชัวร์แล้วกันนี้ ดีเป็น ทูที่ออนทำให้หน่วงขึ้นใช่ปะ แล้วก็ดอทนี้ไม่ได้ใช้ดีทิ้ง ทำแล้วเพิ่มขึ้นโอเคสวย ไป อ้าวบอกว่าท้าแล้วเหรอ <coughs> ว่ายังไม่ฟูเลย
この先は危険だよ。鳴り響け。
แต่น่าจะโคตรแรงอ่ะ ไม่ฟูสักช่องอะนะทุกคนเอาจริงไอพอด้านบนซ้ายอ่ะ คือโอ้โห
根は
คือผมมาเปลี่ยนทีหลังยังไงปัญหา
遊んでよ。
ปั๊บก่อนโอเคสวย ไปลำต่อเลยไฟจัดไป
燃え尽きるまで。
เท่าไหร่ไม่มี MC 600,000โอเคได้ MC อีกแล้วตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะเอาจริงนะ น่าเกลียดเลย มันแปดดีบัตแบบมันโคตรแรงอ่ะถ้าเกิดโดนทีนะติดโอเครู้เรื่อง
動じないで。
เพราะตอนสองนั้นผมก็ไม่ใช่น้อยๆนะเอาจริงมันก็แบบโดนอยู่ดีอ่ะ โยนไปโอเค โอเคแฟนเราเอ้ยเราบัฟให้แฟนแล้วเล่นละน่าจะโคตรโหดละ600,000นาทีแก บัฟรูเหมยอีกแอทแท็กเพิ่มขึ้นตุนเบรกแอทแท็กเพิ่มขึ้นอีก มีอะไรขึ้นไฟก็อันติแล้วทำให้ดาเมจอะไรขึ้นอีก650,000เบรก2ลำต่อ 1,500,000สปาร์เกิลดึงบัฟแอทแท็ก40%ใช่ปะจะไม่ผิดอ่ะอ่านกี่นะ MC โยนไป ตายหมดไม่ตายด้วยไปเลยสปายไฟสับดู2 ล้านโอเคอันนี้ไม่ฟูบัฟทุกคนฟูบัฟไม่ฟูเลยบัฟโคตรแบบ ต่ำจัดอะ ถ้าผมชนะได้ถือว่าโคตรโชคดีละไม่โชคดีทีมไม่โหดจริงละ
本手は同じ。動じないで。
โนชิไนเดเด้งขึ้นมาไม่ให้ครับขอลำก่อนครับ โยนไป ยังมีตีคุกว่าของนักติดสารน้ำแข็งไม่ใช่ผิด ไม่ใช่นั่นแหละ พี่แกลำเลยลำเลย ต้านถูกไฟหนูต้านเกือบ100อ่ะ999 99.99% อ่ะ
いずれ
หนูติดอีก
風に吹き落とされる。
โกรธ คิมัคุ โอ้แต่เดี๋ยวนี้เลือดโดนดอทเลือดจะหมดแล้วเนี่ยเออ เออ เออ ลามอีกแล้ว ไฟ ดูกี่เปอร์นะ
優美な身構え。
ไฟกี่เปอร์เนี่ย อ่ะ29% พอโอเคพอทนถ้าเกิดอันติแล้วมัน100%ยังไง
答え見つけてごらん。
โหเหี่ยวเฉาเลยอะ ดึงขึ้นมาโอเค ได้อยู่
楽しいですか？
ปาไปอ่ะ ไฟโดดนะโอเคสวยไม่เจอซีคิวไป
それでは燃え尽きるまで。
มือสกิลไปดิ มา อย่าให้ได้ลำ ไฟว่าอย่าให้ดูได้ลำนะ
根は巡る。
บัฟไป
生きるために。
อีกทีสุดท้ายไม่ดี ตายหมดโอเค ตายก็9%แล้วไม่จะผิดอ่ะใช่อ่ะใช่ปะตรงนี้นะ
優しくするね。
นี่ไง109%มันก็ไม่ติดทุกคน การันตีไม่ติดการันตีไงไม่ติด เนื้อสิคือ
楽しいですか？
ถ้าติดมีโกรธจริงกันหมดเลย
いずれ風に吹き落とされる。
ธรรมดาไปสปาร์เกิลดึงต่อมา ปรากฏได้ปรากฏไม่เป็นไร ได้แต่ขึ้นก็40%แทนทีม ดึงขึ้นมา อีกครึ่งทางไม่ดี เบรกไปต่อ เมื่อสิขึ้น900,000 900,000โยนไปต่อ MC ไป อีกครึ่งทางไม่ดี2-2โดนยิงอีกชนะละน่าไอ้วุดบินเลยนะหมาร้องเลย คือโดนอันนี้ได้ละ ไฟดึงสปาร์เกิลดึงให้อีกทีหนึ่งที่แบบข้อดีของสปาร์เกิลมันโกง turn ได้ ขนาด buff ไม่ full อะนะ buff ไม่ full นะ ก็สำหรับทุกคน มีวิธีการนะ.